ไปเดินตลาดกันพวกเธอวันหยุดวันหยุดของพ่อน้องปิมน้องปื้มพวกเธอเผื่อจะได้ไปนะพวกเธอเกือบเที่ยงนะตื่นมาไม่รู้ทำอะไรกัน <laughs> ด้วยความอยากของฉันนี่แหละอยู่ดีๆฉันก็นึกอยากกินย่างเนื้อวัวเนื้อเสือร้องไห้ไหมที่เขาเรียกอะที่มันมีติดมันด้วยทำเสียงออดอ้อนสามีนิดนึงพวกเธอเขาจะได้พาไปแบบไม่บ่น <laughs> ไม่หรอกปกติเขาก็พาไปอยู่เขาไม่บ่นหรอกพวกเธอก็แค่ไปตลาดไม่ใช่วันหยุดเขาอย่างเงี้ยส่วนมากฉันก็ไม่ค่อยทำกับข้าวถ้าทำก็คือเมนูง่ายๆหรือทำกินคนเดียวอย่างเงี้ยพวกเธอเพราะว่าพ่อเขาก็ต้องไปกินที่ทำงานส่วนมากนะเขาไม่ค่อยกินที่บ้านถ้าไม่ใช่วันหยุดอันนี้เขากำลังเล่าให้พ่อฟังพวกเธอน้องปื้มก็บอกว่าแม่ไม่รอปื้มเลยแม่ไม่ปูอาทิตย์ก่อนฉันพาน้องปิมไปว่ายน้ำให้เขาอยู่กับพ่อพวกเธอเขาก็เลยจำได้มาตลาดพอเข้าซีเจน้องปิมบอกเอ้าแม่ทำไมมาตรงนี้นะแม่ฉันก็เลยบอกว่าก็ให้แม่มากินกาแฟก่อนลูกแม่ยังไม่กินกาแฟวันนี้ <laughs> อันนี้ซีเจตลาดโรงสีพวกเธอคนเยอะมาก ซีเจสาขานี้เขารับบัตรสวัสดิการรัฐนะพวกเธอคนก็เลยเยอะมากคนเฒ่าคนแก่นะเลือกของก็เยอะตอนจ่ายเงินก็เยอะพวกเธอแบบมันต้องสแกนหน้าหรือเปล่าฉันเห็นพี่พนักงานอะสแกนหน้าให้แบบคุณตาคุณยายกันเต็มเลยฉันก็ซื้อแค่กาแฟนั่นแหละแล้วก็ขนมให้ลูกนิดหน่อยคนละอันก็เลยบอกเด็กๆอยู่ว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินตลาดอยู่แล้วก็จะไปพาไปแวะที่ใหม่อีกลูกอันนี้คนมันเยอะวันหยุดด้วยแหละพวกเธอน่าจะเป็นวันอาทิตย์แต่ฉันก็เข้าใจแหละแบบลูกหลานคุณตาคุณยายอาจจะหยุดเนาะก็เลยพาคุณตาคุณยายมาใช้บัตรสวัสดิการรัฐนะพวกเธอเราได้กาแฟแล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งตลาดกันนะพวกเธอทีเนี้ยน้องปิมมาก็เหมือนรู้เลยพวกเธอทุกวันเนี้ยเหมือนแม่จะพูดเรื่องว่าแม่ต้องกินกาแฟทุกวันพวกเวลาไปไหนมาไหนแล้วเวลาเขาเขียนว่ากาแฟสดแบบเนี้ยพวกน้องปิมเขาก็จะอ่านเลยแม่กาแฟสดแม่กินไหม <laughs> ถามประมาณแบบแม่แม่ไม่กินกาแฟเหรอประมาณเนี้ยพวกเธอแบบรู้เลยอะน้องปิมอะเดินจะเข้าตลาดพวกเธอฉันก็ว่าสองพ่อลูกนี่ทำไมไม่เดินตามมาสักทีเหมือนฉันพูดแล้วไม่ได้ยินเสียงเขานะนี่ไงจะอุ้มกันมาตรงนี้พวกเธอ <laughs> เจอไม่ได้นะพวกเธอน้องปื้มกับพ่อน่ะอยากให้ช่วยกันหยิบตลอดสองพ่อลูกเขาเวลาน้องปื้มพูดพูดเรื่องไปเที่ยวอย่างนี้พวกเธอมันก็เป็นเพราะฉันด้วยแหละฉันก็จะบอกลูกว่าหยิบลอตเตอรี่ให้แม่ก่อนให้แม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก่อนลูก <laughs> แบบสงสารลูกมากพวกเธอเอาความหวังไปฝากไว้ที่ลูกใช่ไหมอันนี้ถ่ายในไอ้ตลาดมาให้ดูพวกเธอของสดก็เยอะมากตลาดนี้นะนี่ไงถึงเป้าหมายแล้วแล้วพวกเธอร้านเนื้อวัวแล้วสองพ่อลูกน้องก็ไปเดินยืนดูกุ้งดูปลาหมึกอะไรอยู่พวกเธอไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าไปยืนดูแบบกุ้งสดไงพวกเธอกุ้งแบบอยู่ยังตัวเป็นๆน่ะตลาดที่นี่ก็สะอาดสะอ้านพวกเธอถือว่าสะอาดเลยแหละขนาดเป็นตลาดสดอ่ะก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่พวกเธอในละแวกที่ฉันอยู่อ่ะมีทุกวันแล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่ะพวกเธอแบบว่าของสดเนื้อสัตว์ผักอะไรมีทุกอย่างอ่ะพวกเธออันนี้ฉันมายืนรอฉันยังไม่สั่งนะพวกเธอเพราะว่ามีไอ้แม่ค้าเขาคุยกับพี่ๆที่เขาเลือกของอยู่เขาคุยกันอยู่เนี่ยฉันก็เลยแกะขนมให้ลูกฉันก่อนแล้วฉันก็ไม่รีบไงพวกเธอถ้าไปไหนถ้าฉันไม่รีบฉันก็จะเป็นแบบนี้แหละต่อให้คนอื่นไปเลยยืนรอได้ยาวๆแล้วพวกเธอฉันจะเล่าเรื่องตลกของน้องปิมฟังเขาเห็นแบบไส้ไอ้สังขยาใบเตยใช่ไหมไส้ขนมปิมเขาก็ถามฉันว่าแม่ไส้อะไรอ่ะไส้วาซาบิเหรอแม่ <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ลูกใบเตยไม่ใช่วาซาบิก็เลยเล่าไอ้พูดตลกตลกกับน้องปิมว่าถ้าเป็นวาซาบิหนูจะกินได้เหรอลูกเยอะขนาดนี้นี่ไงพวกเธอถึงคิวฉันแล้วเนี่ยมีทุกอย่างอ่ะพวกเธอแบบอวัยวะไอ้เนื้อวัวนะพวกเธอแล้วฉันจะบอกว่าแม่ค้าเป๊ะมากอ่ะพวกเธอเชื่อไหมแม่ค้าเขาแบบว่าหั่นชิ้นเนื้อจากเนื้อที่ห้อยอยู่เขาหั่นลงมาเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะหนึ่งกิโลเป๊ะนะพวกเธอคิดดูแต่ฉันก็ให้พี่เขาแบบแล่ให้พอดีย่างเลยพวกเธอเขาก็ทำให้อันนี้สองพ่อลูกไปซื้อน้ำมาพวกเธอที่สามีฉันเขาหัวเราะนะฉันพูดแซวเขาหรอกว่าเธอไปไหนมาไหนเธอบอกว่าเธอจะจ่ายจ่ายไปแล้วถึงพากันเดินมาเนาะเขาก็เลยหัวเราะชอบใจพวกเธอเขาพูดฉันพูดหยอกเขา <laughs> ซื้อเนื้อเสร็จแล้วก็เดินมาหลังตลาดสุดเลยพวกเธอจะมีไไอ้แผงขายผักแบบเยอะมากดูสิผักสลัดผักกาดอะแบบเขาขายเป็นโลนั่นแหละพวกเธอชั่งเป็นโลแต่ว่าเราก็เลือกได้หัวเล็กหัวใหญ่อยากได้อันไหนหยิบได้เลยอะพวกเธอแล้วไปให้แบบพี่ๆเขาชั่งให้แล้วช่วงนี้พวกเธอฉันว่าผักมันถูกก็แต่แต่มันก็เป็นบางอย่างเนาะบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงแต่ว่ามันสวยแหละพวกเธอเนี่ยฉันก็ซื้อผักกาดต้นหอมผักชีโหระพามะนาวก็ถูกนะพวกเธอฉันขอซื้อแค่สองลูกสองลูกห้าบาทอันนี้ฝีมือพี่ปิมพวกเธอดูดูดูเขาถ่ายกับไอ้น้องเขา <laughs> ได้แค่นี้แหละพวกเธอไม่ได้ซื้อเยอะซื้อแต่ของที่จะทำกินยังไม่จบนะคลิปของวันนี้ฉันตัดแบบตัดยาวอยู่ฉันจะทำเป็นอีกคลิปนึงเพราะว่าจะไปแวะทั้ง ดี ไอ วาย ไปแวะทั้งโลตัสพวกเธอจะพาน้องปิมไปซื้อของจับฉลากต่ออันนี้ฉันก็ถ่ายบรรยากาศผักในร้านในตลาดมาให้ดูหรอกคลิปมันจะได้ยาวๆไงให้พวกเธอดู <laughs> ถ้าทุกคนรู้ว่าฉันอยู่แถวไหนก็คงรู้เลยว่าตลาดนี้มันอยู่ตรงไหนเนาะนี่เลี้ยวออกมาก็เป็นเส้นถนนบางนาตราดเลยพวกเธอเดี๋ยวฉันจะไปแวะไอ้ ดี ไอ วาย ก่อนนะต่อคลิปหน้านะพวกเธอต่อคลิปถัดไป